สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะอะไรเนี่ย Need Help Jungle ใช่ใช่ผมต้องการ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Wildrift นั่นเองนะฮะก็ <laughs> ไอ้เหี้ย ควายป่าครับผมบอกเลยควายป่าจะโหดมากฮะหมายถึงในชีวิตจริงนะโอ้โหโอเคฮะวันนี้ผมจะไปเล่นควายป่านั่นเองนะครับผมนะฮะหรือควายฟาร์มนะครับผมนะฮะโอ้ทีมช่วยฟาร์มว่ะ โอ้สวย โอ้โหกูเล่นที่อะไรกูเนี่ยคำเตือนนะครับผมนะอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะครับผม โอเค <laughs> กูจะไปรอดไหมเนี่ยต้องมาลองดูครับผมนะฮะคือผมจะเน้น gank นะครับผมนะฮะซึ่งคิวไม่น่าจะ work นะครับผมนะฮะ คือเน้น gank อย่างเดียวนะครับผมนะสำหรับอ่ารอบนี้นะครับผมนะฮะคือมัน gank มันผมว่ามันเป็นตัว gank ดีนะ ซี ซี เขาจังหวะเปิดอ่ะเออในการ combo skill หนึ่งกับ skill สองเขานะฮะ สองแล้วก็หนึ่งดิ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถ้าถ้าดาเลียนแหลมนะเออไอ้เหี้ยมันยังไม่ skill ยังไม่มาเลยเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเอ้ย โอเค skill มาละ เดี๋ยวดักฮะดัก ไอ้เหี้ยไม่ออกเลยวะมันมีวอร์ดแน่เลย เออผมว่ามันน่าจะมีวอร์ดนะฮะดูดิไม่ออกมาเลย ควายป่าฮะควายป่าต้องซุ่มอยู่ในป่าบอกเลย ไอ้เหี้ยไม่ออกมาจริงมันน่าจะมีวอร์ดนะอันนี้ มา gank เลนกลางดีกว่าฮะ เออสมัยรัดแม่งเลย เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยบวกอะไรกันบวกอะไรกัน บวกอะไรกันเพื่อนอืมกระแทกเข้าหน้า จะไปไหน ตัน ตีโอ้ได้คิวโอ้เป็นไง ควายป่าผมบอกแล้วควายป่า ตีเต่าเลยวะฮะเออ บอดไว้กันโดนลาด เฮ้ยอะไรกันน่ะ กำลังไปเพื่อนกำลังไป เออน่าจะไหวแล้วมั้งไอ้เหี้ยไม่ต้องเอ้ยตายวะน่ะเอ้ยสวยโอ้โหดูเลือดมันดิเฮ้ยเอ้า เอาชิปอะไรเนี่ย ปิงเขียวแล้วทำไมเอ้า อ่าอ่าอ่าเรียบร้อยอ่าอ่า อ่าหมุนเลยอ่าอ่า ไอ้เหี้ยแล้วเจอ เฮ้ยถอยดิ แอบดิเออ เอาเอาวิ่งทะลุเลยเอาเอา ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนตายปะวะเมื่อกี้ไม่รู้ฮะน่าจะตายครับผมโอ้กระตุกค้าง นะครับผมป่าที่ดีฮะต้องเก็บ object นะครับผม มา มาดิ มามารวมกลุ่ม ไอ้เชี่ยมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยป่านมา อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว สมัยหกร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบขวิดป่าออกไปครับผมสวยหกร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบ สมัยเออได้มานากูหมด โอ้โหไอ้เชี่ย แม่งโดนอันติเอเวอรีนแตกเลย โอ้ยมานาผมหมดนะเมื่อกี้ผมน่าจะกระทืบดินได้ต่อฮะผมน่าจะไม่ตายนะเมื่อกี้พี่พีมน่าจะช่วยฆ่าเอเวอรีนทัน เฮ้ยเพื่อน เอ้ยสวยได้ไงนั่นแหละมาชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น อันนี้เลยก็แล้วกันมา หมวกเวทนะเพิ่มพลังเวทนะครับผมใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเฮียแม่งเฮ้ยสไลด์อีก เอ้ยเลนบน กำลังไปแก๊งเพื่อน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ต้องพึ่งอ่ะเรียบร้อยนี่ไงโดนติ โอ้โหไม่ถึงอีกไอ้สัตว์เอ้ยแม่งมันแฟด กูมึงคิดว่ากูกลัวไอ้สัตว์ในป้อมมามึงคิดว่ากูกลัวเหรอ กลางอันติเข้าไปเลยครับผม เฮ้ยมันเอาเต่ากันเฮ้ย มันเอาไปเพื่อน ตัวไหนเลือดโลตัวนั้นเหรอพุ่งไว้ไอ้ โอ้ยเฮ้ยแม่งแฟดอีกโอ้อีกทีเดียวโอ้โห มันก็ skill สามผมทำงานแล้วติด stun แล้วตีอีกทีน่าจะตายฮะโอ้ยยาโสไม่เดินมาด้วยเมื่อกี้เสียเต่าเลยไอ้ที่แม่งแฟดอีก คือแม่งมันล้วงยากมันไล่ตามยากอะฮะมันแฟด เฮ้ย เอเวอรีน อย่าโอ้เอ้าเอ้ามันแฟดไปเลยเอ้า ไปไหนแล้วเอาลูลูอยู่ตรงนี้ไม่เห็น แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน จ๊ะเอ๋อันนั้นไง ไปไหนแล้วน่าจะขวิดเข้าบ้านนะเมื่อกี้ไม่เป็นไร ตีเฮ้ยลูลูขออย่าละเฮ้ยลูลูรู้งานตีแม่งเลย สี่ร้อยเก้าสิบครับผม shutdown มังกรเกิดนะเดี๋ยวผมขอ buff กลับบ้านก่อน เอเวอรีนอยู่ล่างครับผม เฮ้ยเยอะนะเยอะนะล่างเยอะนะถอยก่อนถอยก่อนทีมไม่ครบ โหสี่ตัว เฮ้ยขุดเข้าบ้านได้ปะไม่ได้ ยกสามสวย อุ้ยโอ้โหเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย ไปไหนโอ้โหตบทีคลิสองร้อยบอกเลย อือหือ มามามาเฮ้ยเอาเฮียนี่ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย stun ไม่โดนไม่โดน มังกรดีกว่ามา โอ้เพื่อน warp ไปช่วยนู่นนะ โอ้โหเฮียขโมยไม่ทันอีก ป่าที่ดีฮะต้องเก็บ object นะครับผม เฮ้ยเฮียมันมาชิบหายแล้วถอยปะ ถอยดีกว่าเฮียมันมาเยอะกว่าเฮียเอ้ย mid เราอยู่ไหนวะ mid เราอยู่บ้านอีกโอ้เรียบร้อยกูแตก โอ้โหชิบหายละ mid เรายืนนิ่งบ่อ โอ้ยเฮียมันมากันสี่ตัวฮะไม่ไหว เอา mid เนี่ยมาละ mid โอ้โห เสียมังกรมาชิบหายละ ไม่เป็นไรตัวเดียวเฮ้ยเยโต ขาดไม่ได้ เรียบร้อยเฮียแพ้พ่ายฮะรอบนี้ โอ้โห ชิบหายแล้ว แอล แอล เฮ้ยไอ้สัตว์อิฟลีน easy ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ easy เหรอมึงอยู่ไหน มึงเจอมึงเวลสิบกับเวลสิบสองอ่ะ มาดิมึงเคยเห็นควาย solo queue เปล่ามาดิ อะไรอะไรจะจุกเหรอ มาดิ เออเอาไม่โดนเอามันแข็งพอดีเอาสวยดิงี้ ควิดกลับบ้านเออ stun ควิด เฮ้ยไอสัตว์มึงไปไหน เออสมัยไอสัตว์ easy เหรอ เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ มาฟ้าดีกว่า ทวิตเฟส easy ตอบอ่ะ ไทยกายไรมึงคนไทยใช่ไหม แน่นอน เกย์อะไรวะเจ็ดสิบเกย์เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยอ๋อมันมีวอร์ดเหรอวะ กูยังงงอยู่มันเขียนอะไรวะ ไม่เก่งอังกฤษนะ เฮ้ยเฮ้ยกูว่ามันเอามังกรแน่ อ้าวนั่นไงนั่นไง อุ้ยไอ้เชี่ยติดตัน เข้าไปลาดแม่งเลยวู้ลาดได้สวย ขามันเพื่อนโอ้โหเหี้ยอันติมันอีกอะแม่งเอ้ย คำดิ เออสวยเพื่อน ลาดได้แล้วเออเป็นไง easy เหรอพลิกเกมแน่มึง เออมันจะเอาบอลลอนมันจะเอาบอลลอนเฮ้ยเฮ้ยมันลนมันลนมันโลกฮะมันกลัวพีคครับผมมันรีบเปิดบอลลอนนะ มามาเพื่อนมาเฮ้ย เฮ้ยมันมีวอร์ดมันมีวอร์ดมันไล่เลยวะเจ็ดพันได้บอลลอนเจ็ดพัน เออ บอลลอนบอลลอนไม่มีใครเอาโอเคสวยอุ้ยโหโดนอะไรเนี่ย โอ้โหโดน ignite แตกอีกกู โอ้โดนเจนน่า ulti ฮะเมื่อกี้มันสไลด์ไปหา นู่นเลย เอ้ยสวยไม่เป็นไรเราไล่มันได้อยู่มันเอาบอลลอนไม่ได้น่าชนะ fight ด้วยนี่สวยแรกสองสองฮะ มาผมเกิดแล้วมาบอลลอนเลยมา มันไม่กล้าเปิดเราเปิดเอง กลัวอะไรควายฟาร์ม damage ก็พอจะมีถึกก็ไม่ค่อยถึกไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย เก้าร้อยเก้าร้อยยี่สิบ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 กดเลยเออสวยได้ครับผมมึงคิดจะมาล่าเหรอเอเวอรีนมามาเพื่อนเอลเดอร์จะเกิดเก็บลูก buff เน้นชัวร์เน้นชัวร์ เออเฮ้ยมันมามันมา เก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบโอ้ยเหี้ยมันกระตุกเหรอวะ เฮ้ยอย่ามากระตุกตอนนี้ดิ ไม่รู้ไม่สนทีมบวกกันกูจ้องเลือดบาลอนอย่างเดียวเออสวยได้ครับผม ไม่ใช่บาลอนเอลเดอร์เออเป็นไง easy อ่ะเอเวอรีน มึงไปไหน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  โอ้ ไอ้เชี่ยมึงแรงจังวะ เออสวยชนะ <laughs> อ้าวเป็นไง easy กูว่าแล้วมันต้องตอบครับผม <laughs> อีจีจีจี easy เป็นไงอ่ะบอกแล้วอย่าพิมพ์ปากดีไอ้น้องอย่าดูถูกควายป่าพี่ เรียบร้อยครับผมชนะ โอ้โห ผมเอเวอรีนหัวร้อนนะบอกเลยอายบอกเลยช็อตเมื่อกี้ โอเคนะก็ไม่ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมย้ำอีกทีนะอย่าทำตามนะครับผมนะฮะโอเค bye ครับผม